เวลาเดินเส้นเนี่ยควรจะลากลงหรือลากขึ้นดีนี้นะครับตอบว่าสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับเพราะในสถานการณ์จริงเนี่ยเราก็ต้องใช้ทั้งสองแบบอยู่แล้วนะครับบางมุมเราก็ต้องลากขึ้นบางมุมเราก็ต้องลากลงนะครับอันนี้ก็ลากลงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะลองลากขึ้นนะครับนี่ครับเวลาลากขึ้นเนี่ยผมจะถนัดมากกว่าว่าผมจะชอบใช้นิ้วโป้งซ้ายประคองนะครับทีนี้เราลากขึ้นเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะมาต่อเส้นแล้วก็ลากลงนะครับในตอนทำงานจริงๆนะครับคือมันจะได้ใช้ทั้งสองแบบนะครับแต่เวลาฝึกเนี่ยเราก็ต้องฝึกทั้งลากลงและลากขึ้นนะครับต้องทำให้คล่องทั้งสองแบบนะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเจอกับมุมที่ไม่ถนัดนะครับเราจึงต้องลากได้ทั้งสองทิศทางนะครับต่อไปเราก็จะมาลองอีกครั้งดูนะครับนี่ก็ลากขึ้นนะครับก็ลากขึ้นไปเลยนะครับต่อมาเราก็ต่อเส้นนะครับต่อเส้นเพื่อที่จะลากลงนะครับนี่นะครับก็ไปลองฝึกกันดูนะครับไม่ยากครับพยายามทำให้เป็นนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับทำให้เป็นทั้งสองด้านนะครับเส้นจะต้องคมชัดนะครับไม่แตกไม่จางและไม่ทะลุนะครับถ้าสนใจเรียนสักก็ทักมาในเพจร้านหรือไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ